Hello, good morning everybody. สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาเรียนหน่วยที่หนึ่ง หน่วยต้นไม้มีคุณค่า โรงเรียนมารีพิทักษ์กับคุณครูนุช หน่วยที่หนึ่งต้นไม้มีคุณค่า สาระการเรียนรู้ที่เด็กๆควรรู้ หนึ่ง รู้จักชื่อของต้นไม้ สอง รู้จักส่วนประกอบของต้นไม้ สาม สามอะไรคะ รู้จักสีของต้นไม้ สี่ รู้จักประโยชน์ของต้นไม้ ห้า รู้จักการดูแลรักษาต้นไม้ค่ะ เรามาทบทวนสิ่งที่เราเรียนมาเมื่อวาน เมื่อวานนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับสีต่างๆของต้นไม้ ต้นไม้แต่ละต้นแต่ละฤดูกาลก็จะมีสีของใบไม้นั้นแตกต่างกันออกไปดังรูปภาพนะคะ ต้นไม้หนึ่งต้นให้อะไรกับเรา เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ เพราะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้ เด็กๆต้องรู้จักประโยชน์ของต้นไม้นะคะ ประโยชน์ของต้นไม้นั้นมีมากมายเลย หนึ่ง ช่วยเพิ่มบรรยากาศที่ร่มรื่น สอง ช่วยเพิ่มออกซิเจน ในการหายใจของเรา สาม ช่วยให้เกิดความผ่อนคลาย สี่ ลดภาวะโลกร้อนค่ะเด็กๆ ห้า สร้างรายได้ให้กับครอบครัวและก็คุณพ่อคุณแม่ของเราและตัวเราเองด้วยนะคะ นี่คือประโยชน์ของต้นไม้ เราจะไป ฟังเหล่าซือทั้งสองพูดถึงประโยชน์ของต้นไม้กันเด็กๆตั้งใจฟังนะคะ
ค่ะเราซื้ออากาศร้อนมากเลยนะคะเด็กๆ
老师ก็รู้สึกร้อนเหมือนกันค่ะ我也很热
ทำไมถึงร้อนอย่างนี้ล่ะคะ เด็กๆ ทราบไหมคะ
老师คิดว่าเราไปหาต้นไม้หลบกันดีกว่าไหมคะเผื่อจะรู้สึกเย็นสบายขึ้นมาบ้าง
จริงด้วยค่ะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีต้นไม้เลยค่ะ เรารีบไปกันเถอะค่ะเราซื้อ
โอ้โห พอได้มาอยู่ใต้ต้นไม้แล้วเนี่ย รู้สึกเย็นสบายขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
เด็กๆ คะ ต้นไม้มีประโยชน์มากเลยค่ะ ทั้งให้ร่มเงากับคนและสัตว์
ส่วนต่างๆของต้นไม้ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะครูแอป
ใช่ค่ะ เริ่มจากใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาทับถมกันนะคะ จะเกิดการเน่าเปื่อย แล้วก็ย่อยสลายกลายเป็นธาตุอาหารให้กับต้นไม้ได้เจริญเติบโตค่ะ แล้ววันนี้ครูแอปก็มีผลไม้มาฝากเด็กๆค่ะ ผลไม้ที่ครูแอปนำมาฝากนะคะ เป็นผลของต้นไม้ค่ะ เราสามารถรับประทานได้นะคะ แถมยังมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ
ผลไม้ภาษาจีน水果ลองพูดตามเหล่าซืออีกหนึ่งครั้งนะคะ水果
นอกจากผลไม้แล้ว วันนี้ครูแอปก็ยังมีดอกไม้มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าดอกไม้ก็มาจากต้นไม้เหมือนกันค่ะ เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ เช่น นำไปจัดดอกไม้เป็นช่อ หรือนำไปไหว้พระ นำไปประกอบอาหาร แล้วบางชนิดก็สามารถทำยาได้นะคะ
ดอกไม้มีกลิ่นหอมด้วยนะคะเด็กๆ คำว่ากลิ่นหอมในภาษาจีน เด็กๆสามารถพูดได้ว่าเซียง ลองพูดตามเหล่าซืออีกหนึ่งครั้งนะคะเซียง
เอ๊ะนั่นอะไรคะเด็กๆ สวยจังเลยค่ะ
นั่นคือบ้านทรงไทยค่ะ บ้านทรงไทยในภาษาจีน เด็กๆสามารถพูดได้ว่าไทชื่อฝังจื่อลองพูดตามเหล่าซืออีกหนึ่งครั้งนะคะไทชื่อฝังจื่อ
เราเอาไม้จากต้นไม้มาสร้างเป็นบ้านค่ะเด็กๆ นอกจากบ้านแล้วเด็กๆคิดว่าไม้สามารถนำมาทำอะไรได้อีกคะ ใช่แล้วค่ะ เก้าอี้ โต๊ะเรียน เตียงนอน เก่งมากเลยค่ะ
เจินป้าง
เหล่าซือคะ เหล่าซือได้ยินเสียงอะไรไหมคะ
อืมเหมือนเสียงจะมาจากทางด้านนั้นนะคะ
เด็กๆคะ นั่นอะไรอะคะ ใช่แล้วค่ะ รังนกค่ะเด็กๆ
สอง
รังนกในภาษาจีนเด็กๆสามารถพูดได้ว่าเหนียววัว
หมายถึงว่าจั่งใด
อีกครั้งนะคะเด็กๆเหนียววัว
หรือว่า เราต้องประชุมหัวหน้ากับหัวหน้าอีก
รังนกอยู่บนต้นไม้ค่ะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของต้นไม้ ก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆค่ะ
พี่ยาแม่คือบ่เฮ็ด
เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าต้นไม้มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เด็กๆจะต้องรู้จักดูแลรักษาต้นไม้นะคะ หมั่นรดน้ำพรวนดินบ่อยๆด้วยค่ะ
ซื้อก็บ่เห็นเอิ้นว่าจั่งใด
ต้นไม้จะได้อยู่กับเราไปนานๆเลยค่ะ
โอเคโอเคข้อยสอนออนไลน์อยู่แป๊บหนึ่งเด้อแค่นี้เด้อ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เหล่าซือทั้งสองพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้นะคะ ต้นไม้ให้อะไรเราบ้าง ให้ผลก็คือพวกผลไม้ต่างๆ แอปเปิลส้ม กล้วย มะละกอ พวกนี้นะคะ คือผลไม้ที่มีประโยชน์นั่นเอง ต่อไปต้นไม้ยังให้ดอกไม้ด้วยนะคะ เพราะต้นไม้บางต้นนั้นมีดอกนะคะ ซึ่งมีกลิ่นหอม ซึ่งมีประโยชน์เช่นดอกมะลิ ดอกกุหลาบพวกนี้ค่ะ ให้ประโยชน์แล้วก็ยังสามารถนำไปไหว้พระได้ด้วย ต่อไปประโยชน์ของต้นไม้ยังทำอะไรคะ นำมาสร้างบ้านนะคะ จะต้องเป็นไม้ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะคะ เราถึงจะนำมาสร้างบ้านได้ ให้ที่อยู่อาศัยกับเรา แถมยังให้ที่อยู่อาศัยกับใครอีกมาดูกัน นี่ กับนกค่ะ นกสัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในป่านั่นเองนะคะ เด็กๆ นกก็อาศัยอยู่บนต้นไม้ ซึ่งต้นไม้ถ้าไม่มีใบนกก็จะไม่มีที่อยู่อาศัย เห็นไหมคะ นี่คือประโยชน์ของ
ค่ะเราซื้อ
ต้นไม้นั่นเองนะคะ ต้นไม้ให้ร่มเงา ลดภาวะโลกร้อน ช่วยทำให้เราผ่อนคลายความเครียด และเรายังสามารถนำต้นไม้เนี่ยมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยได้ด้วย เห็นไหมคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์วันนี้กันค่ะ วันนี้คุณนุชนำคำว่า tree นะคะ คำข้างบน tree ต้นไม้ พูดตามคุณนุชนะคะ tree ต้นไม้ ภาษาจีน ชู ต้นไม้ ชู ต้นไม้ คุณค่าพระสารประจำวันนี้ตรงกับข้อที่ ยี่สิบ เรื่องการพิจเพ่งสิ่งสร้างรักธรรมชาตินะคะ พระเยซูเจ้าทรงเป็นแบบอย่างที่ดีกับเรา พระองค์ทรงรักเราและรักธรรมชาติ เราก็ต้องตอบแทนพระองค์ด้วยการเป็นเด็กดี รักต้นไม้ รักธรรมชาติ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รักป่า รักธรรมชาติกันนะคะ เด็กๆ แล้วในวันนี้นะคะ เราจะ เดี๋ยวเราจะมา ผมขอกลับไปที่หน้าจอก่อนนะคะ จบ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้าจอของเรานะคะ อืม อ่ะ ทีนี้วันนี้นะคะ เรามีกิจกรรม ให้ทำนะคะ ก็คือจากหนังสือธรรมชาติรอบตัวเล่มหนึ่งนะคะ เด็กๆจะต้องฝึกทำฝึกเรียนรู้ไปจากเล่มนี้นะคะ โดยเริ่มต้นจากหน้าที่หก ซึ่งสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยต้นไม้นะคะ เราก็ต้องอ่า ทำใบงานหน่วยต้นไม้ตั้งแต่หน้าหก จนถึงหน้าสิบเอ็ดเลยนะคะ เด็กๆ เกี่ยวกับต้นไม้ทั้งหมดเลย เด็กๆสามารถทำได้เลยนะคะ จนถึงหน้านี้นะคะนี่หน้าที่สิบเอ็ด เดี๋ยวคุณครูจะส่งรูปภาพไปให้อีกครั้งหนึ่ง นี่คือกิจกรรมของเราทำแบบฝึกหัดเสริมนะคะ เป็นกิจกรรมเสริมของเราที่เราสามารถทำได้ทั้งอาทิตย์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนุชได้สอนเกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้เด็กๆ กลับไปทบทวนได้ในคลิปนี้นะคะ หรือสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ ตั้งแต่วันจันทร์อังคารวันพุธเลยนะคะ ที่คลิปที่คุณครูส่งในกลุ่มของเรา แล้วคุณครูก็จะโน้ตไว้ สำหรับวันพรุ่งนี้เราจะเรียนรู้อะไรมาติดตามชมกันค่ะ วันนี้ลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย